โจทย์กำหนดให้ A คือเซต ที่มีจุดเป็นสมาชิก ซึ่งจุดมีพิกัดเป็น x y โดยที่ x y สัมพันธ์กันตามอสมการนี้ และ B คือเซต ที่มีจุดเป็นสมาชิก ซึ่งจุดมีพิกัดเป็น x y โดยที่ x y สัมพันธ์กันตามอสมการนี้ และ C คือเซต ที่มีจุดเป็นสมาชิก ซึ่งจุดมีพิกัดเป็น x y โดยที่ x y สัมพันธ์กันตามอสมการนี้ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือข้อใดต่อไปนี้ผิด น้องมาหาเซต A B C กันนะครับ เซต A นะครับก็คือกราฟของอสมการนี้ ซึ่งการจะเขียนกราฟของอสมการเนี่ยก็คือให้น้องเขียนกราฟของสมการก่อนนะครับ ก็คือกราฟของสมการ x กำลังสอง บวก y กำลังสอง เท่ากับ1สัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลังสองกับสัมประสิทธิ์ข้างหน้า y กำลังสองมีค่าเท่ากัน ดังนั้นกราฟนี้ก็ต้องเป็นกราฟวงกลมนะครับ น้องก็เขียนกราฟของสมการนี้ให้อยู่รูปของฟอร์มของวงกลมเลย x กำลังสองก็คือ x ลบ0ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ y กำลังสองก็คือ y ลบ0ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ1 1ก็คือ1กำลังสอง ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ ฟอร์มของวงกลมก็คือ x ลบ h กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง โดยที่ hk คือพิกัดของจุดศูนย์กลางของวงกลม และ r คือความยาวของรัศมีของวงกลมนะครับ ดังนั้นวงกลมนี้นะครับน้องก็จะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด00และรัศมีของวงกลมก็จะยาว1หน่วย งั้นน้องก็วาดรูปเลยครับ วงกลมมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด00และมีรัศมียาว1หน่วย ดังนั้นจุดนี้ก็คือจุด01นะครับ และจุดนี้ก็คือจุด0ลบ1และเนื่องจากเครื่องหมายตรงนี้มันเครื่องหมายมากกว่านะครับไม่มีเท่ากับ ดังนั้นเส้นตรงนี้ ก็ต้องเป็นเส้นประนะครับ แล้วทีนี้นะครับ กราฟของอสมการนี้ จะออกไปข้างนอก หรือว่าเข้ามาข้างใน น้องก็ลองเอาจุดนี้ก็คือจุด00ลองแทนค่าในอสมการนี้ดูนะครับ x เป็น0 y เป็น0 0กำลังสองได้0 0กำลังสองได้0 0บวก0ก็ได้0 0มากกว่า1ก็ไม่จริงนะครับ ดังนั้นกราฟของอสมการนี้ก็ต้องออกมาข้างนอกนะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้เซต A มาแล้วนะครับ ก็คือพื้นที่ส่วนนี้ ต่อมาน้องมาหาเซต B กันนะครับ การจะเขียนกราฟของอสมการ น้องก็เขียนกราฟของสมการซะก่อนนะครับ ก็คือ 4x กำลังสอง บวก 9y กำลังสอง เท่ากับ1สัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลังสองกับสัมประสิทธิ์ข้างหน้า y กำลังสองมีค่าต่างกัน และมีเครื่องหมายเหมือนกัน ดังนั้นกราฟของสมการนี้ก็คือ กราฟวงรีนะครับ น้องก็เขียนสมการนี้ให้อยู่ในรูปของฟอร์มของวงรีนะครับ 4ตรงนี้นะครับน้องสามารถกระดกลงมาข้างล่างได้กลายเป็น1ส่วน4และ9ตรงนี้นะครับ น้องสามารถกระดกลงมาข้างล่างได้เป็น1ส่วน9และ x กำลังสองนะครับน้องก็คือ x ลบ0ทั้งหมด กำลังสอง y กำลังสองนะครับก็คือ y ลบ0ทั้งหมดกำลังสอง แล้วทีนี้นะครับน้องเห็นได้ว่า1ส่วน4เนี่ย มันมีค่ามากกว่า1ส่วน9ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ ถ้าเกิดวงรีนะครับข้างล่างของ x มีค่ามากกว่าข้างล่างของ y วงรีนะครับจะวางตัวในแนวแกน x ก็คือเป็นวงรีแบบนอน ซึ่งวงรีนอนนะครับฟอร์มของมันก็คือ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองมีค่าเท่ากับ1วงรีนะครับ a กำลังสองมีค่ามากกว่า b กำลังสองเสมอ hk คือจุดศูนย์กลางของวงรี a คือระยะจากจุดศูนย์กลางจนถึงจุดยอดของวงรี หรือก็คือระยะจากจุดศูนย์กลางจนถึงจุดปลายแกนเอกของวงรีนะครับ b คือระยะจากจุดศูนย์กลางจนถึงจุดปลายแกนโท ซึ่งพอเทียบกันแล้วนะครับน้องจะได้ว่า hk เนี่ยก็คือจุด00 a กำลังสองเท่ากับ1ส่วน4 a ก็จะมีค่าเป็น1ส่วน2นะครับ และ b กำลังสองเท่ากับ1ส่วน9 b ก็จะมีค่าเป็น1ส่วน3นะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้เป็นวงรีแบบนอน ซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด00 มีระยะจากจุดศูนย์กลางจนถึงจุดยอดเท่ากับ1ส่วน2มีระยะจากจุดศูนย์กลางจนถึงจุดปลายแกนโทเท่ากับ1ส่วน3งั้นน้องก็วาดรูปเลยครับ วงรีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด00ระยะจากจุดศูนย์กลางจนถึงจุดยอดคือ1ส่วน2ดังนั้นจุดนี้ก็คือจุด1ส่วน2 0นะครับ และจุดนี้ก็คือจุดลบ1ส่วน2 0และระยะจากจุดศูนย์กลางจนถึงจุดปลายแกนโทก็คือ1ส่วน3ดังนั้นจุดนี้ก็คือจุด0 1ส่วน3และจุดนี้ก็คือจุด0ลบ1ส่วน3แต่เนื่องจากเครื่องหมายตรงนี้นะครับน้องเครื่องหมายน้อยกว่าไม่มีเท่ากับ ดังนั้นเส้นตรงนี้ของน้องนะครับก็ต้องเป็นเส้นปะ แล้วทีนี้กราฟของอสมการนี้จะออกไปข้างนอก หรือว่าเข้ามาข้างใน น้องก็ลองเอาจุดนี้ก็คือจุด00มาลองแทนค่าดูนะครับ x เป็น0 y เป็น0ทั้งหมดนี้น้องก็จะได้0นะครับ0น้อยกว่า1ก็จริงนะครับ ดังนั้นกราฟของอสมการนี้ก็ต้องผ่านจุด00ก็คือเข้ามาข้างในนะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้เซต B มาแล้วนะครับก็คือพื้นที่ส่วนนี้